สวัสดีค่ะนักเรียน เรายังเรียนออนไลน์ในรูปแบบวิดีทัศน์การสอนนะคะ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครูผู้สอนนะคะ ครู Maliwan Thongbot เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ ความสำคัญของอาชีพที่มีต่อตนเอง โรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์วิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 2รายวิชาการงานอาชีพง14101 หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เรื่องงานธุรกิจและอาชีพ เรื่องความสำคัญของอาชีพที่มีต่อตนเอง มาตรฐานการเรียนรู้ มาตรฐานง 4.1 เข้าใจ มีทักษะที่จำเป็น มีประสบการณ์ เห็นแนวทางในงานอาชีพ ใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาอาชีพ มีคุณธรรม และมีเจตคติที่ดีต่ออาชีพ ตัวชี้วัดง 4.1 ป 4/1 อธิบายความหมายและความสำคัญของอาชีพ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่ 1 อธิบายความสำคัญของอาชีพที่มีต่อตนเอง ข้อ 2 เขียนแผนภาพความสำคัญของอาชีพที่มีต่อตนเอง ข้อ 3 เขียนแผนภาพความสำคัญของอาชีพที่มีต่อตนเอง สาระสำคัญ อาชีพทำให้มีรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดี และเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง ระหว่างการเดินทางจากบ้านมาถึงโรงเรียนนะคะ นักเรียนพบเห็นอาชีพอะไรบ้างคะที่นักเรียนเดินทางมา บางคนบอกว่า เคยเห็นอาชีพคนขายอาหารนะคะ อาชีพคนขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง อาชีพตำรวจนะคะ เพราะว่าโรงเรียนของเราอยู่ใกล้สถานีตำรวจ นักเรียนก็อาจจะเคยเห็นนะคะ เพราะอะไรคนเราจึงต้องประกอบอาชีพ เพราะอะไรคะ ก็คือ ต้องการเงินนะคะ ถ้าเราไม่ประกอบอาชีพหรือไม่ทำมาหากินเราก็จะไม่มีเงินนะคะ เงินที่ได้จากการประกอบอาชีพนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างคะ ก็นำไปซื้ออาหารนะคะ ซื้ออุปกรณ์การเรียน ซื้อยารักษาโรค ซื้อเสื้อผ้า แล้วก็เอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ถ้านักเรียนเป็นผู้ใหญ่และประกอบอาชีพได้นะคะ จะมีความภาคภูมิใจในตนเองนะคะ มีเงินหรือที่เรียกว่ารายได้ไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และมีเงินออมไว้ใช้เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เช่น ซื้อรถยนต์ ซื้อบ้านนะคะ แล้วก็ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะ ความสำคัญของอาชีพที่มีต่อตนเองมีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ อันดับแรกเลยก็คือมีรายได้มาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะ รูปที่2ก็คือเกิดความภาคภูมิใจนะคะ ต่อไปมีเงินออมไว้ใช้จ่ายในอนาคตนะคะ หรือยามจำเป็นนะคะ ต่อไปมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ช่วยเหลือบุคคลใกล้ชิดนะคะ หรือคนในครอบครัวได้นะคะ นี่เป็นความสำคัญของอาชีพที่มีต่อตนเองนะคะ การประกอบอาชีพจะทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจนะคะ มีรายได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ วันนี้นะคะครูมีภาระงานนะคะให้นักเรียนทำใบงานเรื่องความสำคัญของอาชีพที่มีต่อตนเองนะคะ วิชาการงานอาชีพระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ชื่อชั้นเลขที่เขียนให้ชัดเจนนะคะ วันนี้คุณครูให้นักเรียนบอกความสำคัญของอาชีพที่มีต่อตนเอง 5 ข้อเมื่อสักครู่เราเรียนกันไปแล้วนะคะ ถ้านักเรียนจำไม่ได้นักเรียนเลื่อนขึ้นไปดูนะลูกเป็น mind mapping นะคะ ที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่นี้ทั้งหมด 5 ข้อนะคะ นักเรียนนำมาเขียนนะคะ เขียนให้สวยๆนะลูก เขียนเสร็จแล้วส่งมาให้ครูตรวจนะคะ สัปดาห์นี้ครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ